ครับสวัสดีครับผมอาจารย์วิโรจน์โหรานะครับช่วงนี้ก็ขมักเขม้นเกี่ยวกับงานบุญงานกุศลทีนี้เมื่อ เดือนนี้นะเป็นดาวที่มีดาวย้ายถึงสามดวงดาวราหูย้ายดาวพฤหัสย้ายและก็ดาวเสาร์นะฮะอาจารย์เนี่ยอยากจะบอกเคล็ดลับดีๆเกี่ยวกับดาวเสาร์ย้ายทุกท่านก็จะรู้ว่าการจะไปขอพรกับพระเสาร์ทำอะไรอย่างนี้บ้างทีนี้อาจารย์บอกเคล็ดลับดีๆไว้ให้ในการที่จะขอพรพระเสาร์ขอแล้วเฮงและรวยและปังนะครับอันนี้กระซิบบอกเลยว่าคนที่ติดตามอาจารย์นะคนที่มีบุญสัมพันธ์กันได้เกื้อกูลกันก็จะได้รับข่าวสารดีๆจากอาจารย์ในวิชาโหรอาจารย์จะบอกเคล็ดลับดีๆว่า วันที่ท่านไปไหว้พระเสาร์ไม่ว่าท่านจะมีไหว้ด้วยอะไรก็แล้วแต่ขอให้ท่านเอ่ยนามพระเสาร์ว่า โอมสนิเทวา พระเสาร์ชอบให้คนโปรดปรานมากคำว่าสนิชื่อจริงของพระเสาร์พระเสาร์ไม่ชอบให้เรียกชื่อเต็มยศเพราะว่าคำเต็มยศเนี่ยเหมือนกับท่านว่าท่านไปเดินถึงท่านนายกครับท่านนายกเขาจะเดินแบบยิงเขาจะเดินแบบว่าเชิดเลยเพราะว่าเขามีตำแหน่งตอนนี้เขามีตำแหน่งนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าท่านเชิญบอกว่าคุณรู้ชื่อเล่นกันท่านสนิท่านสนิเขาจะรู้เลยว่าคนนี้เคยเป็นเพื่อนเก่าเขาเพราะว่าในในตำราของโหราศาสตร์เนี่ย ดาวทั้งหมดเก้าดวงนะฮะดาวเสาร์เป็นพระเคราะห์ดวงหนึ่งซึ่งเขาโดดเด่นแต่ว่าไม่มีเพื่อนคบโดนเพื่อนบูลลี่เพราะตอนแรกๆพระเสาร์จนนะใครๆก็บูลลี่พระเสาร์ดูถูกพระเสาร์เหยียดหยามพระเสาร์แม้กระทั่งพระอาทิตย์ก็ไม่คุยกับพระเสาร์พระจันทร์ไม่เล่นกับพระเสาร์พระอังคารก็คบแล้วก็หักหลังกับทะเลาะกับพระเสาร์พระพุธก็ทะเลาะกับดาดูหมิ่นพระเสาร์พระฤหัสก็มองพระเสาร์แบบว่าเหมือนกับคนใช้มองแบบไม่มีอะไรเลยแต่มีเพื่อนสนิทคนหนึ่งซึ่งเรียกแล้วคุยแล้วพระเสาร์รักมากไอ้เกอรักเอ๋ยเกอรักเขาเรียกว่าราหูคบกับพระเสาร์เพราะราหูก็ไม่มีเพื่อนแต่นี้ว่ากลายว่าราหูกับพระเสาร์เป็นเพื่อนคู่ซี้กันราหูเขาเรียกว่าไอ้สนิเพื่อนเกอนะถ้าใครพูดถึงว่าเอ่ยคำว่าสนิหมายถึงว่าคนที่รู้จักเขาโดยตรงเขาเรียกว่าพระเสาร์ก็มีปมทีนี้ว่าถ้าใครพูดแล้วถูกใจถูกปมพระเสาร์รวยเฮงลาภก้อนใหญ่ของพระเสาร์ให้เต็มที่และเต็มแบบปังปังอลังการและมากมายสาธุ